อนิเมะหนานี้ทำไมซาสึเกะในภาคสอบจูนินถึงใส่ชุดสีดำ การที่ตัวละครเปลี่ยนชุดเนี่ยก็ไม่ได้แปลกอะไร แต่ว่าไอ้ธีมสีดำของซาสึเกะเนี่ยจริงแล้วเขาก็ใส่มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าชุดของซาสึเกะนั้นจะมีความน่าสนใจซ่อนอยู่ นั่นก็คือชุดของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามอารมณ์นั่นเอง ซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวละครอย่างนารูโตะและก็ซากุระนิดหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดไม่นับชุดตอนพิเศษหรือว่าภาค time skip เนี่ยสองตัวละครนี้ก็แบบแทบจะไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย และชุดก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับผมและก็การเติบโต แต่ซาสึเกะนี่คือจะเปลี่ยนตามอารมณ์เลย เช่นตอนแรกเนี่ยเป็นชุดสีน้ำเงินกับสีขาวใช่ไหมที่แสดงถึงความสุขุมและความใจเย็น และตอนที่ฝึกพันปักษานะครับผมก็เปลี่ยนไปใส่ชุดสีดำที่แสดงถึงอีโก้และความเกลียดชังที่มากขึ้นนะครับ แล้วมันยังช่วยในการต่อสู้เหมือนกับชุดของพวกไกและก็ลี แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ก้าวข้ามนารูโตะและก็กาอาระไม่ได้ก็กลับไปใส่ชุดเดิมนั่นแหละ แต่มันจะเห็นชัดขึ้นมากเมื่อเข้าสู่ภาค time skip นะครับผมที่เขาจะมีความมั่นใจมากขึ้น และก็เริ่มไปไกลมากขึ้น คือจะคงเหลือไว้แค่ธีมของชุดเท่านั้น และสุดท้ายก็ผ่านเหตุการณ์และก็อารมณ์ต่างๆมากมายจนไปสรุปสมบูรณ์นะครับผมที่สีม่วงดำนั่นเอง ดังจะเห็นในภาค The Last แล้วก็ภาคโบรูโตะ